พอไปโรงเรียนถึงไหวเข้าโรงเรียนก็ก็สอนวิธีการคบเพื่อนนะฮะ สอนวิธีการคบเพื่อนเพื่อนแบบไหนอะไรยังไงอ่าคบเพื่อนแบบนี้นะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคือเพื่อนของเขานะเพื่อนที่จะพาเขาไปยังไงนะฮะ ถ้าคบเพื่อนดีๆเขาก็เขาก็ไป
ครับ
เขาก็ไม่เสีย
อืม
ก็ก็ยังดีอยู่อย่างเงี้ยนะฮะเพื่อน
ครับ
พ่อแม่ต้องต้องดูแลตรงนี้ด้วย
ครับ
อย่าไปฝากความหวังไว้กับครูอย่างเดียวไม่ได้
ครับอืม
อย่างที่ว่าที่แรกว่า ปัดให้ครูไม่ได้
อืม
ยังไง ลูกก็ยังต้องเป็นลูกของเรานะเราเป็นครูคนแรกเราต้องรับผิดชอบเป็นครูใหญ่ของนักเรียนเขา
ใช่ครับ ครับ
ต้องต้องดูแล ตลอดสาย เพราะนั้นยืนยันว่าเริ่มต้นที่พ่อแม่ พ่อแม่พาลูก
อืม
<coughs> ไปโรงเรียนพาลูกไปวัด นะฮะพาลูกไปวัดไปไปไปไหว้พระไปอะไรบ้าง
ครับ
ที่หน้าวิหารหลวงวัดกัลยาณมิตรเนี่ยก็ จะจะมีมากพอสมควรนะช่วงที่งานเทศกาลนะฮะ ที่พ่อแม่พาเด็กๆมา
ครับ
มาถวายสังฆทานมาไหว้พระมาหัดทำบุญมาอะไรต่างๆ
มาทำบุญ ครับ
สิ่งเหล่านี้คือการสอนโดยโดยใช้สังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆบรรยากาศสอนเขา นะฮะ เขาจะซึมซับเข้าไปให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักการให้ไม่เห็นแก่ตัว อะไรต่างๆเหล่านี้สอนเขา นะสอนเขาอย่างนี้แล้วแล้วเด็กโตขึ้นก็จะเป็นเด็กที่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้เหมือนกันเนี่ย
ครับ คือสังคมครอบครัวมีส่วนร่วมสำคัญ ท่านอาจารย์มหาธนเมธมีอะไรที่จะเป็นคุณธรรมจริยธรรมให้สำหรับเยาวชนบ้างครับ
ใช่ใช่
นี่ก็ถือว่าดีมากที่พระเดชพระคุณได้ให้คำแนะนำเป็นลักษณะของการเริ่มต้น
ครับ
ครับ
เริ่มที่ เริ่มที่พ่อหรือที่แม่ก็ตามเนี่ยนะ
อืม
มันมันมีคำคล้ายๆกับคำคมเหมือนกันนะว่าเริ่มที่พ่อก่อที่แม่
แก้ที่โรงเรียน
แก้มันจะไปแก้ถ้าถ้าก็คือถ้าลูกมีปัญหาก็แก้ที่ลูก
อืม
อืม
แค่ที่ลูกปลูกฝังที่โรงเรียนอืม
อ่าปลูกฝังที่โรงเรียนถ้าเกิดลูกลูกอ่าไม่ไม่ซึมซับในสิ่งที่ดีๆที่
อืม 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 ครับ
พ่อแม่ ค่อยๆใส่แต้มสีเล็กๆน้อยๆที่เป็นสีแห่งความดีหรือว่าคุณธรรมจริยธรรมที่ ที่ตนเองเคยปลูกฝังเรียนรู้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงมาแล้วเนี่ย จะสอนได้ดีกว่าบทเรียนทั้งหลายทั้งปวงซึ่งอาจจะมีทฤษฎีมากแต่พอพ่อแม่เนี่ย กล่าวเปิดทางหรือว่านำทางเพียงเล็กน้อยว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรเนี่ย ถ้าความรักมันมันเข้าไปถึงใจเนี่ย เชื่อแน่ว่าลูกหลานเนี่ยก็จะ ก็จะ <coughs> เชื่อฟังในในในคำสั่งและคำสอน แต่ถ้าความรัก ความเอาใจใส่ดูแล มันไม่ไม่ถึงเนี่ย เด็กก็จะหันเหทิศทางไปพึ่งสิ่งอื่นๆมากกว่า
อืม ใช่คือคือเพราะเขาเขาคิดว่าพ่อแม่รักเขาน้อยลงก็ก็รักเพื่อนรักคนอื่นมากกว่าอืมอืม
นะ ใช่ตรงตรงตรงนี้คืออยากจะให้พ่อแม่เนี่ย หรือว่าผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ได้ เป็นพ่อแม่โดยตรงแต่ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะ ดูแลบุตรหลานเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องเอาใจใส่ให้มากกว่า กว่ากว่าที่เป็นอยู่ในในปัจจุบันนะคือเรียกว่าใส่ใจ
ครับ
ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ใส่ใจเสียอย่างเดียวเนี่ย ระมัดระวังแล้วก็ไม่ไม่ไม่ตึงจนเกินไปนะ
สำคัญครับ
เด็กสมัยใหม่เนี่ยสังเกตได้ได้ว่าถ้าเกิดตึงเกินเนี่ยนะเขาจะเหมือนกับลูกบอลนะนะ
ครับ
ถ้ามัน เข้าไปถูกผนังเนี่ยถ้าเรา เตะหรือว่าตีเข้าไปแรงเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับกลับมาแรงตอนนี้ก็
อ๋อ เด้งกลับ
เรียกว่า ประนีประนอม
ครับ
มีผ่อนหนักผ่อนเบา
ใช่ครับ
เรียกว่า ยืดหยุ่นนั่นเองระบบที่ที่ดีที่สุดยืดหยุ่นเยือกเย็น ยกย่อง
อืม
อะไรที่เขาเรียกเป็นมาต้นอ้อกอไผ่ยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มอ่ะ อืม
เยือกเย็น
อืม
แล้วก็
ยืดหยุ่นอืม
รู้จักยอมมั่ง
อืม
บางทีก็ลูกก็ไม่ยอมพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่ยอมลูกมันก็เป็นปัญหาภาวะที่
อืม
โกรธครึ่งกันไปแล้วก็ มึนตึง
ใช่ครับ
ก็เป็นภาวะที่ทำให้ ฉีกตัวออกไปจากสังคมตรงครอบครัวไปพึ่งสิ่งอื่น
ครับ
นี่ก็เป็นเป็นเป็นแนวทางนะพอที่จะช่วยเหลือกันได้นะ
ขอขออนุญาตเสริมอีกนิดหนึ่งนะเรื่องของของเด็กซึ่งพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูนะฮะว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ยากมากเลยนะคือเลี้ยงลูกให้ดีเนี่ยยากนะฮะต้องต้อง อันนี้เนื่องจากว่าเราเข้าใจนะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่จะ ชักชวนให้ให้เด็กของเรา เยาวชนของเราไปไปในทางเสื่อมเสียนะมันเยอะมากเลยแล้วแรงมาก
ครับ เยอะ ครับ
เพราะนั้นพ่อแม่ก็ต้องมีปัญญาให้มากเหมือนกัน
อืม
ตรงเนี้ย นะพ่อแม่ต้องมีปัญญาที่จะ ทำยังไงให้ให้ลูกอยู่กับเราไม่ให้ลูกหลงไปตามข้างนอกต่างๆสิ่งยั่วยวนต่างๆให้ได้ เพราะพ่อแม่ก็ต้องศึกษาหาความรู้ ว่าทำยังไงนะต้องทันโลกทันเหตุการณ์ตรงนี้สำคัญนะฮะ
ครับ
พ่อแม่เป็นตัวตัวเริ่มต้นเป็นตัวที่ต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา
อืม
นะอยู่กับลูกตลอด อย่าไปคิดผลักภาระให้ใครตัวเองต้องรับผิดชอบเต็มๆแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ตลอดต้องทันโลกทันเหตุการณ์เพื่อที่จะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอย่างนั้นนะถึงจะได้ถึงจะช่วยดึงลูกให้อยู่กับเราไปได้
ครับ ครับ อืม
นะฮะอันนี้ก็คือมันมันก็เป็นเรื่องยากอะแต่ว่า ถ้าไม่พยายาม สู้กระแสโลกไม่ได้ นะแล้วเราก็จะต้องเอ่อ เอ่อคือมีความทุกข์อะมีความเดือดร้อนใจกับการที่เอ่อถูก มอมเมาไปอะไรไปต่างๆนะเสียหายต่างๆอย่างเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ท่านอาจารย์เจ้าคุณท่านมหาธนเมธนะครับ ได้คุยถึง เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของสำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ ไปเน้นวันเด็ก แต่จริงๆแล้วก็คือเน้นที่ ที่ผู้ปกครองพ่อแม่นะครับ เขาบอกว่าล้อมรักให้ครอบครัวเหมือนล้อมรั้วป้องกันยาเสพติด ความรักความอบอุ่นเนี่ยนะครับ จะเป็นคุณธรรมที่จะปลูกฝังให้ ให้ลูกนะครับให้เยาวชนรู้สึกว่ามีความสุขนะครับที่จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วลูกที่ดีนะครับก็ก็ควรจะใส่ใจแล้วก็เชื่อฟังนะครับ จริงๆแล้วไม่มีพ่อแม่คนใดนะครับที่ไม่ปรารถนาดีต่อลูกของตัวเองนะครับท่านอาจจะตึงบ้างท่านอาจจะดุด่าว่ากล่าวบ้างแต่ก็ บนพื้นฐานของความปรารถนาดีนะครับที่สำคัญที่สุดต้องต้องเชื่อครับว่า พ่อแม่นั้นจะส่งเสริมนะครับให้เรานั้นก้าวไปสู่ข้างหน้าอย่างอย่างเจริญรุ่งเรืองอย่างมีจุดหมายเป้าหมายนะครับ น้ำตาครับคุณผู้ชมครับน้ำตานี่มีสองประเภทคือน้ำตาแห่งแห่งความภาคภูมิใจคือน้ำตาแห่งความเสียใจนะครับเยาวชนยุคใหม่จะต้องทำให้พ่อแม่น้ำตาไหลให้ได้ครับอาจารย์เจ้าคุณอาจารย์มหาธนเมธครับ
เหรอ อืม
ครับ
แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม
แล้วยังไง
ภาคภูมิใจ
ยินดี นะครับนี่มีลูกเป็นอาจารย์เจ้าคุณมีลูกเป็นมหาธนเมธอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะครับพ่อแม่ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนึกถึงลูกทีไรก็มีความสุขทุกทีนะครับอย่างที่อาจารย์มหาธนเมธว่าเริ่มที่พ่อเริ่มที่พ่อ
อืม
<laughs> พ่อ ก่อที่แม่แก้ที่ลูก ปลูกที่โรงเรียนก็หมายความว่าทุกๆฝ่ายมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เยาวชนเนี่ยเติบโตเป็นเด็กที่ดีมีคุณค่านะครับคุณผู้ชมครับตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนครับเราประพฤติตัวเป็นแบบอย่างเป็นแบบแผน ก็เด็กก็จะซึมซับเอานะครับเราพูดคำหยาบคำหนึ่งเด็กอาจจะพูดมากกว่าเราก็ได้เพราะฉะนั้นกระแสโลกทุกวันนี้มันมากครับไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปอยู่กับลูกทั้งวันทั้งคืนลูกได้อะไรมาใหม่เราก็ต้องสำคัญครับให้ให้เด็กรู้จักแยกแยะอะไรดีอะไรไม่ดีเหล่านี้เป็นต้นนะครับเยาวชนก็จะเป็นเยาวชนที่ดีของสังคมยุคใหม่ต่อไปแก้ก็แก้ง่ายเพราะเข้าใจในเรื่องเหตุและผลนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้สนทนาธรรมมาเป็นเวลาสมควรนะครับทางรายการต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์เจ้าคุณพระปริยัติธาดานะครับและท่านพระอาจารย์มหาธรรมเมธอภิญาโนนะครับขอนมัสการขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับรายการของเรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับขอ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านและก็ขอให้ประพฤติตัวนะครับเยาวชนเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกนะครับดังคำพูดที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนพบกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ